สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น นะคะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน แบมแบมขึ้นโชว์ในช่วง After Party ในงาน Louis Vuitton Fall Winter สองพันยี่สิบสอง Men Spin Off Show บรรยากาศหน้างานแบมแบมมีถ่ายภาพกับสื่อมวลชน รวมถึงผู้บริหาร Louis Vuitton ด้วยนะคะ และแบมแบมนะคะยังได้ร่วมเฟรมถ่ายภาพกับคุณเอมมี่มรกตนักแสดงพิธีกรนางงามชาวไทย นอกจากนี้แบมแบมก็มีถ่ายภาพกับคุณต้าเหนิง คุณเจเลอร์ ที่เป็นนักแสดงวัยรุ่นของไทย และถ่ายภาพร่วมกันกับหนุ่มๆศิลปินวง Trinity ส่วนในงานนะคะ ทั้งคุณต้าเหนิง คุณเจเลอร์ ศิลปินวง Trinity และคุณไอซ์พาริสก็ร่วม enjoy ไปกับโชว์ของแบมแบมด้วย จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ